อนิเมะ Ghost of Tsushima ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว Ghost of Tsushima หนึ่งในเกมที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Sucker Punch กำลังจะได้รับการดัดแปลงเป็นอนิเมะ Ghost of Tsushima วางจำหน่ายในปี 2020 และได้รับคำชมเชยอย่างมากจากนักวิจารณ์และสื่อหลายแห่ง แม้แต่การให้คะแนน 40 เต็ม 40 จากเฟมิสึซึ่งเป็นความสำเร็จที่หายากสำหรับเกมญี่ปุ่นและเกมจากต่างประเทศยิ่งยากที่จะได้คะแนนเต็ม เกมต้นฉบับตั้งอยู่ในญี่ปุ่นทศวรรษที่ 13 หลังจากกองทัพมองโกพยายามรุกรานญี่ปุ่น โดยเริ่มจากเกาะซึชิมะ เหตุการณ์นี้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริงทางประวัติศาสตร์ จินซาไกหลานชายของเจ้าเมืองชิมุระ พยายามนำ 5 ตระกูลใหญ่ของเกาะเพื่อต่อสู้กับผู้รุกราน แต่กองทัพมองโกมีความได้เปรียบทางเทคโนโลยี และการต่อสู้จบลงด้วยความหายนะสำหรับญี่ปุ่น ซาไกจึงออกเดินทางเพื่อแก้แค้นและนำเกาะกลับคืนจากการควบคุมของชาวมองโก อนิเมะจะอ้างอิงจาก Ghost of Tsushima Legends และมีกำหนดฉายในปี 2027 จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมากนัก แต่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเคน อุโรบุจิ เป็นผู้เขียนเรื่องที่เป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้าง Psycho-Pass และเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่อยู่เบื้องหลัง อารามาจายมาโดกะมาจิก้า ซึ่งเขาได้เขียนบทและกำกับการเล่าเรื่อง แฟนๆ ต่างประเทศเรียกเขาอย่างเอ็นดูว่าอุโรบูเชอร์ พวกเขาจะไม่ละเว้นตัวละครหากการตายของพวกเขาจำเป็นต่อเนื้อเรื่อง ดังนั้นเราคาดว่าซีรีส์นี้จะเกี่ยวข้องกับธีมที่เป็นผู้ใหญ่ ทาคาโนบุ มิซุโนะจะเป็นผู้กำกับซีรีส์ มิซุโนะเคยกำกับตอนแรกของ Star Wars Visions สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ดูแต่ละตอนถูกสร้างโดยทีมและสตูดิโอที่แตกต่างกัน โดยมีเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ในตอนชื่อ The Duel ซึ่งหลายคนถือว่าเป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของซีรีส์รวมเรื่องสั้น Sony Aniplex และ Crunchyroll มีส่วนร่วมในการผลิตจึงมีแนวโน้มว่าจะสตรีมแบบ Exclusive บน Crunchyroll เมื่อเปิดตัว แม้ว่า Aniplex จะมีส่วนร่วมแต่สตูดิโอ Kamikaze Douga ผู้สร้าง Pop Team Epic Batman Ninja จะดูแลด้านแอนิเมชันไม่ใช่สตูดิโอในเครือของ Aniplex อย่าง A1 Picture หรือ CloverWorks Ghost of Tsushima Legends ภาค Legends เป็นภาคมัลติเพลเยอร์ออนไลน์ของแฟรนไชส์ Ghost of Tsushima ที่อ้างอิงจากตำนานและเรื่องเล่าพื้นบ้านของญี่ปุ่น ผู้เล่นสามารถเลือกหนึ่งใน 4 คลาส ซามูไร นักล่า โรนิน และนักฆ่า เพื่อเล่นกับเพื่อนและผ่านการจับคู่ออนไลน์ เหมือนเกมออนไลน์หลายๆเกม มันไม่ได้เน้นการเล่าเรื่องมากนัก ซึ่งเปิดโอกาสให้ทีมงานอนิเมะสร้างเรื่องราวใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีการประกาศดัดแปลงเป็นภาพยนตร์คนแสดงจากเกมต้นฉบับ และผู้กำกับแชด สตาเฮลสกี้ได้กล่าวไว้แล้วว่าเขาต้องการให้ภาพยนตร์มีนักแสดงญี่ปุ่น และใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักแทนที่เป็นภาษาอังกฤษ หลังจากความสำเร็จของโชกุน อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการดัดแปลงแบบนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีข่าวคราวมากนักเกี่ยวกับการผลิต มีข่าวลือเกี่ยวกับนักแสดง แต่ยังไม่ได้รับการยืนยัน